อืมตอนนี้นะ อ่า อีกทีหนึ่ง อ่ะโอเคได้แล้วตอนนี้เราจะแกะสลักใช่ไหมครับแต่เราก็กดสตาร์ทสตาร์ทตรงไหนเอ่ย ตรงกลาง ใช่เอาเลยครับเริ่มเลย
อันนี้อันนี้เราเราใช้ในแนวนอน
ใช่ครับใช้ในแนวนอน
เออ
แต่โรตารี่เราจะเป็นแนว
หลักๆในแนวนอนนะผมว่าเพราะว่าดูแล้วรางมันวิ่งแนวนอน
ใช่ แต่ว่าโรตา
ไอแนวตั้งมันจะยากกว่าอยู่แล้ว
โรตารี่โรตารี่เราต้องเปลี่ยนแถบ เอาให้แก้วมันวิ่งไง อันนี้แก้วมันอยู่เฉย อันนี้ทดสอบไปก่อน
อันนี้มันอันนี้สั้นอันนี้แบบข้อความสั้น
ใช่แล้วก็ความสั้นๆ
ลงไปพี่เดียว
ฮะ
ลงไปยิงนะ
ได้ได้เห็นอยู่เห็นอยู่
เอาเอารางแบบนี้แต่ว่าไอ้นู่นมันมัน
ลงลงอยู่ลองลง
อืม
มัน มันสวิต
ตอนนี้ตาไม่เป็น มันมีคน มันมีคน
นี่นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี้นี่นี่นี่
เรือได้
ฟอนต์ตาม Microsoft เราเลย
โอเคคนแบบตัวนี้ไง
เหมือนกับ ฟอนต์เหมือน Microsoft เลย
มันแบบเอียงตัวเอียง
ถ้าจะลงฟอนต์ก็ไปลงใน Windows เหมือนเดิม อัพลงเหมือนที่เราลงฟอนต์ใน Word เลย
อาจจะผิดพลาดเล็กน้อยเพราะตัวมันตัวมันใหญ่
เออตัวมันใหญ่อาจจะมี
อ่ามันต้องเปลี่ยนฟอนต์
ใช่
ฟอนต์มันหนาไป
มี พื้นผิวมันอะตรงนู้นอะ
ใช่
ถ้าเป็นในตัว โอ พี จะยาวๆหน่อย
ใช่ แต่ให้รู้ว่าเอามันแกะได้
อ่า
นี่เราเทศไง ลองลอง
test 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 แก้วแก้วคูเลยนี่หมุนตรงนี้แทนตึ๊กตึ๊กมันก็ไปทีนิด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 เพราะฉะนั้นน่ะเราก็ต้องมาทำตรงนี้ครับ
อาจจะ อ๋ออันนี้ไม่อยู่กับผีแต่มันจะ
นี่ตอนนี้แนะนำมันตรงนี้
ดูแกนวายด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะดูว่ามันเริ่มตรงกลางหรือมันจะเริ่มด้านไหนก่อน
เราต้องดึงนี้ออกมาก่อน
การเดินคันนี้
ดึงตรงนี้ออกมาก่อน แล้วก็นี่ใส่เข้าไป
ไม่รู้เรื่องเลยแกนี่แกนวายแกนฟูแกนเซต
อ่ะนะ อ่าปึ๊บอ่ามันจะมีเนี้ย
วางไว้บ้างนะมึง
บอก
อืม
ไม่รู้เตอร์
ตรงนี้ทีนี้เวลาถ้า
จากนั้นเราเปิดเครื่อง
x y y ไม่จะได้ที่อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยเลย
มันจะ limit จะมาตรงนี้แล้วก็ต้องเอามือมาติดตรงนี้ด้วยปึ๊บเพื่อให้เครื่องมันหยุดเพราะความจริงอ่ะมอเตอร์มันจะวิ่งมาติดตรงนี้ไงแต่อันนี้เราถอด ถอด limit switch ออกไง มันก็เลยมาควบคุมที่ตรงนี้ไง
อันนี้มันหมุนแทนไม่ต้องไม่ต้องโยกอยู่ แกน y ใช้ลูกหมุน
ใช่
ก็จัดมาให้ดู
มันดูแซ่บตา เราเลยกัน
เครื่องเขาจะวิ่งก่อนตอนแรกอยู่กลางจะวิ่งมาหาตัว
ตัวแรก
ตัวล่างตัวตัวแรกก่อนแล้วค่อยกลับไป
ครับครับ แสดงว่าเราตั้ง center ไว้แล้วเขาก็เอาเขาก็วิ่งมาตัวแรกแล้วก็ค่อยหมุน
ใช่ ใช่ใช่
เออ
แต่ดูแล้วผมว่าไอตัวข้างล่างอะสวยยิงขอบอะ
สวยสวยสวย
ยิงขอบสวยมันมันเออ
ใช่ สวยกว่า
ป้าเอาแก้วคู่มีไอ้นั่นที่ของหัวมาเซ็ตให้มัน
เดี๋ยวมา ได้
จะสักปัก
เดี๋ยวพักพักก่อน
เนี่ยอักษรประมาณนี้กำลังสวยครับ
เออไม่ต้องใหญ่มาก
อักษร
พักก่อนพักก่อนไปเอามาได้ไปเอามาเตรียมไม่ได้นะพักก่อน
ใช่ ครับ
เอาเดี๋ยวเปิดเปิด
อ่านะ
นั้นเอามา
นักเรียนมาเขาจะได้ได้
เดี๋ยวพักกินข้าวก่อนเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะไอ้
ตอนแรกมาลุมเลย
วันนี้ไปกินข้าวดิ
ลมจับนี่มันติดตั้งมันยังไม่กินข้าวที
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวทีเดียวเลยยาวเลย
ไม่ไม่ไม่
ไม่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 พี่
แอมเดี๋ยวเราพักก่อนกินก่อน
เออพักก่อน
พักก่อนเดี๋ยวให้ใช่
พักก่อน
เพราะว่าตอนแรกมายังไม่ทำอะไรเลยไงนักเรียนมากูกันยังไม่ได้
เขาอยากรู้เขาอยากรู้สุดท้ายไปแล้ว
พี่ก็ใส่เลยนักเรียนนักเรียนมางูแล้วพี่ก็ใส่เลย
ไม่ได้
ไปแล้วคือเขาไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้
คือไงไม่ตั้งเลย
ตื่นเต้น
บ้าง
ความจริงผมต้องเดินไปซื้อไอ้นี่มาสปอนเซอร์แล้วผมก็ได้กินสปอนเซอร์แล้วก็มาแกะขวดเออปกติไงอันนี้ยังไม่ได้ไป
อ๋อ อ๋อ
ลองเข้าไปก็ได้คุณยศ
ไหนเลย เป็นของจริงเลย เพราะมันต้องสร้างสี่เหลี่ยมก่อนไงฮะ
เดินเข้าไปตัด เข้าไปเลย
แต่อาจารย์เขาจะให้
ไม่เราเราเซตสี่เหลี่ยมได้เลยแต่ว่าเราไม่ต้องนั่นนะเพราะเราเซตสี่เหลี่ยมเรารู้แล้วข้อมูลแล้วว่าไอ้สี่เหลี่ยมข้างนี้มันตัวหนังสือประมาณนี้นะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่แค่นั้นเอง
เออ
แต่เมื่อกี้มันยังไม่ทำเลยยังไม่ได้เซ็ตเลยไงเอาของจริงหมดเลย แล้วต่อมาก็จะจดให้ว่าใช้ไฟเท่าไหร่อะไรยังไงนะ
ครับเอออย่างนั้นแหละเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันต้องมาลองลองลองเรา
ใช่ ใช่
เราได้ถ้ารู้
แล้วมันจะไม่ได้ค่ามาตรฐานอีก
ถ้ารู้ถ้ารู้ไอ้ concept มันเราก็ตั้งง่ายว่าอ่ะอย่างนี้แหละ
ใช่
อืมแล้วสำคัญคือ ถ้าเราเอาแนวโน้มก็แกน x แกน y เนี่ยต้องรู้ก็เป็น
ใช่ อันนั้นสำคัญครับเรื่องแก้วเนี่ย
ครับ เราได้รู้ว่าอันนี้คือแกน x นะอันนี้คือแกน y นะมันจะได้
ใช่ ใช่
คือผมเลยถามว่ามัน ยิงแกนไหนไง
ใช่
มันยิงแนวไหน ได้บ้างหรือว่ายิงแนวนี้คือถ้ายิงแนวนี้เราได้รู้ว่าเฮ้ยต้องพลิก
นี่ X ใช่ไหมอาจารย์นี่
อ่า
Y
x อ่ะวิ่ง x
ไอแกน y สังเกตง่ายๆอะจะมีแนวตั้งกับตัว y หางมันมันจบแค่นั้นจบเลย
เออไอแกนนี้แกนมันแกนวิ่ง
x ใช่
ทีนี้เราบอกว่าคือพอดูลักษณะหัวเนี่ยมันยิงแกนนี้เป็นหลัก
x คือแนวนอน ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันมีราง
เออมันมัน
linear อยู่ตรงนั้นไง
ใช่ใช่มันยิงแกนนี้เป็นหลักไอ้ส่วนนั้นไว้เคลื่อน
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับ มันก็เลยต้อง
ผมก็เลยถามว่ามันยิงสองแกนได้ไหมไอ้แกน x อย่างนี้แล้วแกน y มันยิงงี้ไหมเลยต้องถามไอ้ตัวสองยิงยังไงอ่ะเออยิงอย่างนี้ก็ได้รู้เอามายิงนี้
ใช่
อืมจบเลยอาจารย์
แต่ไอไอไอตอนที่เราวางอ่ะอย่างที่อาจารย์บอกครับก็คือเราต้องพลิกตัวอักษรมาอีกแบบหนึ่งใช่ไหมใช่
ครับครับ คือเราจะเอาเอาตัวอักษรตามแกน y แล้วก็พลิกพลิกตัวอักษรกันเอง
ใช่ ใช่
อืม อันนี้เราก็ตั้งได้ แต่ว่าถ้าตั้งแค่ตรงกลางมันง่ายกว่า เราจะตั้งหัวก็ได้
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่บอกให้เอาหัวเรื่องตรงนี้ก็ตั้งหัวได้
เห็นไหมเห็นไหมมันจะขยับมานะตอนแรก
สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านแม่กลองเลเซอร์นะคะ มาจัดส่งเครื่องเลเซอร์ที่
ใช่
วิทยาลัยการอาชีพเวียงสระจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
โอเค
วันนี้ก็มา
งั้นเรานั่งดัดโค้งนะ
ทำการเซ็ตเครื่องนะคะ ให้น้องๆ
ใช่
เพื่อทำเป็นวิชาชีพต่อไปนะคะ
ทำอะไรนะเมื่อกี้
นี่เป็นตัวอย่างของป้าย ป้ายชื่อนะคะ ที่ทำมาจากเครื่องเลเซอร์ตัวนี้ ชิ้นงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแกะสลัก แผ่นไม้นะคะ เครื่องก็จะแกะคมชัดนะคะ อันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่มาจาก เครื่องเลเซอร์ นี้จะเป็นขนาด สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ค่ะ เป็นระบบ เอ็ม เค ท่านใดสนใจก็สอบถามติดต่อกันมาได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ว่าทำได้หลากหลายอะ